แล้วว่าไปเอาทางไหนแล้วเพิ่นบ่พอเลยว่า
บ่
มาขออันนี้
มาขอเอาต่ออีกเนาะ พอดีได้ฝน วันนี้เฮาใส่ฝุ่นนี่ใส่ฝุ่นจังได๋ครับใส่ปุ๋ย
ถ้าเขาปลูกแล้วถ้าเขามีฝุ่นเขาก็เอาฝุ่นร่องเขาก็ได้
ขี้ควายเฮานี่เนาะ
ครับเอาฝุ่นร่องแล้วก็อันไถแล้วก็ปั้นกบเลยวันนี้ก็
ว่าแล้วเนาะ
เอาหญ้ามาโห้ยเลยบัดนี้
บัดนี้
ถ้ามันติดแล้วก็10มื้อก็จังเอาอันยูเรียมาล่อมันจังหน่อย
เฮาไถให้มันเป็นขี้ตมแม่นบ่
ครับครับเป็นตม
แล้วเอาหว่านใส่
หว่านใส่แล้วเขาก็เอาตีนเหยียบแปะแปะแปะเขา
หว่านใส่ เป็น
ถ้าอัน ดินมันล้วนเนี่ยเขาก็เอาท่อ PVC
ที่กดลงก็ได้เนาะ
ครับกดลง
อืมโอเค
อันนี้ของผมมันเป็นดินทรายต้องได้เหยียบเบาว่าซั่นมันสิ
อืม
บ่ลงนะมันแจบ
มันแน่นเนาะ ผู้ใดอยากได้อีกก็มาเอาเนาะอยู่บ้านนาคูนน้อย บ้านนาคูนน้อยเด้อ
นี่นะให้มันคันสิมาเอาอีก
ใครที่มาเอาอีกก็ได้
จัก15มื้อนี่ก็ได้แล้วเฮ็ดพันธุ์ได้แล้วเพราะว่านี่มันสิได้เดือนหนึงแล้ว
อืม
อันนี้แพงโกล่า
อันนี้แพงโกล่าบ่ครับ
ครับนี่
แพงโกล่ากับหญ้าไนอันไหนดีกว่ากันสะดอก ตอนแรกว่าสิถามกับเจ้าอยู่
ดีคนละอย่าง อันนี้ดีคือว่ามัน
ทนน้ำ
รอบตัดเร็ว
รอบตัดเร็วกว่า ทนน้ำกว่าเนาะ
แต่ว่าแพงโกล่าสิได้หนาหั่นนะแบบว่า
อ๋อมันแน่นเนาะ
แก่เนี่ยมันก็กิน แต่ว่านี่คันคั่วไอ้งัวนี่บ่จะกินเนี่ยคัน
อ๋อ อ๋อถ้ามันแก่หลายเนาะ
เดือนครึ่ง2 เดือนนี่บ่จะกินนี่ กล้วยบ่เลือกแล้วกล้วย
นี่แพงโกล่า นี่หญ้าไน
โกล่ามันต้องบ่มักน้ำแช่ถ้าน้ำบ่แช่มันสิงามอยู่มันสิ
มันสิงาม
ตัดได้ไวอยู่
อันนี้ทนน้ำขังได้ โอเค
ขังได้ ถ้ามันตั้งนะตัดง่ายแต่อย่าให้มันล่มเท่านั้น
อ๋อมันยาวถ้ามันยาวแล้วมันที่ร่มแล้วมันสิตายยากเลยเนาะ
ยาวเกินมันสิล่ม ถ้ามันตั้งๆงั้นจะสิตัดเลยเดือนหนึ่งตัดโลด
เออ ถ้าเอสพันต้องให้มันแก่ก่อนเนาะ
ถ้าเฮ็ดพันธุ์ต้องเดือน
ให้มันแก่ให้มันเดือน ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับ
เท่าไหร่เหรอ